ครับจริงๆกีฬาทุกอย่างก็มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างมวลกระดูกและกล้ามเนื้อนะครับแต่กีฬาที่เน้นเลยในการสร้างมวลกระดูกนะครับจะต้องมีเท้าสัมผัสพื้นหรือที่เรียกว่า weight bearing exercise นะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินนะครับการวิ่งการรำไทเก๊กการเต้นชี่กงคือมีเท้าสัมผัสพื้นขณะออกกำลังกายในขณะที่กีฬาชนิดอื่นอย่างเช่นการว่ายน้ำหรือว่าการปั่นจักรยานครับพบว่ากีฬาเหล่านี้ครับไม่มีการลงน้ำหนักขณะที่ออกกำลังกายจะมีส่วนในการเพิ่มมวลกระดูกที่น้อยกว่าครับแต่แนะนำครับในผู้สูงอายุครับแนะนำให้ออกกำลังกายหลายๆอย่างอย่างเช่นการเล่นกีฬา aerobic exercise นะครับร่วมกับการเสริมมวลกล้ามเนื้ออย่างเช่นการออกกำลังกายโดยการใช้สายยางนะครับการใช้ลูกตุ้มน้ำหนักในการออกกำลังกายร่วมกับการฝึกการทรงตัวแล้วก็การยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนและหลังการออกกำลังกายมีส่วนช่วยมากในการเสริมสร้างมวลกระดูกและกล้ามเนื้อรวมถึงป้องกันการบาดเจ็บภายหลังจากการออกกำลังกายได้ครับครับสำหรับใครที่มีข้อซักถามนะครับเกี่ยวกับเวชศาสตร์การกีฬานะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ถามหรือติดตามได้นะครับที่ SiPH Channel ครับ